ทอง สิบแปด เค ใช่ทองแท้หรือเปล่านะ สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านที่น่ารักนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับเปอร์กันอีกครั้งแล้วนะครับวันนี้เปอร์จะพามาดูทอง สิบแปด เค นะครับคุณลูกค้าอยากรู้ไหมครับว่าทอง สิบแปด เค นั่นคืออะไรตามมาดูกันเลยครับ ทอง สิบแปด เค นะครับคือทองคำแท้นะครับที่มีส่วนผสมของทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนำมาผสมกับโลหะอื่นๆนะครับทำให้เกิดมีสี rose gold หรือว่าสีขาวนั่นเองครับ ทอง สิบแปด เค นะครับจะมีความทนทานหรือแข็งแรงมากกว่าทอง เก้าสิบหกจุดห้า นั่นเองครับเรามาชมกันเลยนะครับว่าทอง สิบแปด เค นั้นมีอะไรบ้างครับ ทอง สิบแปด เค นะครับก็จะมีสร้อยนะครับ สร้อยก็ออกจะเป็นหลายแบบนะครับมีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีสร้อยข้อมือครับ และที่เปอร์สำคัญเลยครับที่เปอร์ชอบมากๆนั่นคือแหวนนั่นเองครับนี่ครับตัวอย่างแหวน จะเป็นแหวนกังหันนะครับ แล้วก็จะมีจี้เหมือนกันครับและที่สำคัญขาดไม่ได้คือตุ้มหูนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณลูกค้าชอบทองเคกันไหมครับสวยถูกใจกันไหมเอ่ย ทองเคนะครับจำนำได้ขายคืนได้นะครับถ้าคุณลูกค้าคนไหนสนใจนะครับสอบถามมาในเพจ Facebook ร้านนี้ได้เลยนะครับส่วนวันนี้เปิ้ลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เปิ้ลด้วยนะครับที่จะซื้อทองคิดถึงร้าน Moderngold นะครับบ๊ายบายครับ